ทีนี้บุญเราสร้างบุญกุศล ศีลทานมีการภาวนาเป็นรากฐานสำคัญแล้วความสงบเย็นใจ เราก็จะเริ่มมีขึ้นภายในใจเรียกว่าเราสร้างเรือนใจเป็นลำดับด้วยจิตตภาวนานี่จิตเราก็จะค่อยร่มเย็นเป็นสุขเป็นลำดับลำดาไป ดันสอนไว้เป็นพื้นฐานอันสำคัญเมื่อเราปฏิบัติตามนี้เราจะรู้จะเห็นตามสิ่งที่พระองค์สอนไว้แล้วอย่างแน่นอนเช่นบาปมีจริงบุญมีจริงจะรู้ขึ้นที่ใจของเรา นรกมีจริงสวรรค์มีจริงก็จะรู้จะเห็นขึ้นที่ใจของเรา จนกระทั่งพรหมโลกนิพพานก้าวเดินไปเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ยิ่งใกล้ธรรมเหล่านี้เข้าไปโดยลำดับจนกระทั่งถึงวิมุตตินิพพานได้หายสงสัยจาก การปฏิบัติของเราไม่ได้หายสงสัย